อานันดาวันนี้ระบายวาดภาพอะไรวันเนี้ย
กล้วย
ฮะ
กล้วย
อ๋อหนูน่าล่ะวาดภาพอะไรวันนี้
บ้าน
อ่ะพี่แฝดล่ะคะ
ไม่เคยไปแล้วเคยไปแล้ว
นัดระบายสีอะไรนัด
แดง
ระบายสีอะไรเอ่ย สีอะไร
อยากไปวะ
อ่า ระบายให้เสร็จระบายให้เสร็จ
ไปอยู่แล้ว
อ่า
แกไป
โอ้โห ผลงาน ของวันนี้พี่โตโน่วาดอะไรเอ่ย
รถโรงเรียนมีสองชั้น
รถ
ไหนครับ
อู้นี่รถ
พี่นาธานวาดอะไรนะ
ชั้นบนกับชั้น
เออพี่
รถดำ
พี่ปกป้องล่ะ ระบายสีไปถึงไหนแล้วลูก
ใบรถดำ
อ๋อเร่งมือหน่อย พัทลีน วันนี้วาดอะไรเอ่ย พัทลีน
ว่าสับประหลาด
วาดอะไรเอ่ยให้ ให้พัทลีนเป็นคนตอบ พัทลีน
อืม
วาดอะไรนะวันเนี้ย
บ้านรถบ้านรถแล้วก็โรงเรียนแล้วก็
ครับ